สวัสดีค่ะพี่น้องกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> โซเฟอร์พากลับบ้านแล้ว
ครับ
<laughs> นี่จ้ามองนี่เข้าเจ้าเฮ็ดถนนมองใกล้ๆวันโวจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเบิ่งในเข้าเจ้าเฮ็ดงามงามเข้าเจ้าเฮ็ดดีคัก โอ้ยบัดนี้บัด สะท้อนแสงไปเบิ่งทางนี้ก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เอาเบิ่งวิวตามถนนหนทางกลับบ้านเนาะจ้าเนาะ อันนี้ถนนเส้นนี้คือถนนไปไอ้เกาะจ้าไปเอื้อกะเหรอ ไปเฮ่อเนอไปเอื้อกะเหรอไปท่าไปลงเรือจ้า เส้นนี้มาเส้นวนโวนี่จ้า คันผู้ใดไปท่าเรือสิ มาเส้นนี้ล่ะจ้านี่ ไปเที่ยวหน้าร้อนย่าจ๋าไปประจำ เส้นนี้คือเป็นเส้นประจำของย่าจ๋าจ้านี่ นี่ตอนนี้ย่าจ๋ากลับบ้านแล้ว ถ้ามันสะท้อนแสงค่ะบ่ชัดเจนจังไดก็ย่าจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ให้เบิ่งพาเบิ่งเส้นทางสิเข้าเมืองยตบอยจ้า นี่ก็ทางขาวๆใหญ่ๆอยู่ทางหน้าเห็นหลายๆนี่ก็แม่นหยังจ้าถังไอ้ที่เก็บน้ำมัน ในเมืองยตบอยนี่ล่ะจ้านี่ถังใหญ่ๆขาวๆอยู่ทางหน้าหลายๆนี่จ้า เป็นถังบ่อหม่องเก็บน้ำมันอยู่ในเมืองนี่ล่ะจ้าป้าดยังเว้ากับพ่อใหญ่อยู่คันเกิดถังน้ำมันมันช็อตมันรั่วมันสิบ่อันตรายปานหยังบ่ซั่นแล้วว่ามันก็บ่มีแนวการันตีดอกว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า <laughs> นี่ล่ะจ้าถนนหนทางเพิ่นย่าจ๋าบ่มีหยังดอกมาอยู่ประเทศนี้ย่าจ๋ามัก ความสะอาดกับการเขาเจ้าสร้างถนนหนทางแม่จ้าเขาเจ้าเฮ็ดดี เขาเจ้าเฮ็ดปลอดภัยเฮ็ดดีเฮ็ด บ่เฮ็ดสุกเอาเผากินนั่นแม่จ้า เขาเจ้าเฮ็ดนี่ขนาดอยู่ในเมืองอยู่ในนี่ก็มีป่ามีเฮ็ดเป็นป่าพื้นที่สีเขียวดีได้จ้า นี่ย่าจ๋าออกมาเก็บเห็ดย่าจ๋าก็สิเดินทางกลับบ้านจ้านี่ นี่แหละจ้า ทางเส้นทางย่าจ๋าเที่ยวประจำคันไปวัดก็มานี่ละจ้านี่ถนนแยกข้างหน้านี่จ้านี่มองเลยป้ายนี่ละจ้าคันไปวัดก็สิเลี้ยวขวาไปทางนั้นจ้า นะ เพราะว่ามาเส้นนี้คือกันนี่จ้านี่ถนนมองเลี้ยวขวาไปเส้นไปวัดจ้า นี่ล่ะย่าจ๋ามานี่พุ่นนะจ้า พุ่นมองที่เขาเจ้าเก็บน้ำมัน เก็บน้ำมันไว้ใส่อยู่ในเมืองนี่ล่ะจ้า ทางเห็นพุ่นน่ะเห็นชัดเจนว่าจ้ามันแสงตะเวนส่องเนาะจ้าเนาะ แสงตะวันมันส่องย่าจ๋าเดี๋ยวอีกจักหน่อยขึ้นสะพานใหญ่ย่าจ๋าก็สิให้เห็นมันก็สิเห็นชัดดอกจ้า นี่แหละจ้าการชีวิตเป็นอยู่ของย่าจ๋าเพราะแม่นหยังคันพ่อใหญ่เพิ่นหยุด ก็สะดวกอยากไปอยากมาเพิ่นก็อยากพาอยากไปไสเพิ่นก็พาไปอยู่ดอกจ้าก็โอเคอยู่กันตามอัตภาพผู้เฒ่า ก็สำบายดีอยู่นี่ ฮัลโหล ขับรถไปบ่ให้เพิ่นออกไปย่างนำจ้ามื้อนี้ให้เพิ่นนั่งถ่ายอยู่ในรถเพิ่นก็เล่นอัน ไอ้เกมอยู่ในรถเพิ่นล่ะจ้า แต่ผู้เฮาไปเก็บเฮาก็เป็นห่วงย่าจ๋าก็ฟ้าวเก็บเอาเก็บเอา ก็มีขี้ดินก็ไปล้างเอาอยู่บ้านจ้าถึกน้ำแล้วเฮาลูบออกเฮ็ดเนี่ยมันลูบออกง่ายอยู่ถ้ามันดอกใหญ่ถ้าดอกน้อยมันค่อยเฮ็ดยากจ้า นี่บัดนี้นี่ขึ้นสะพานใหญ่แล้วจ้านี่ ขึ้นสะพานใหญ่แล้ว Söla försiktigt till bro, jag ska ta kort till båten också. นี่จ้านี่ถังน้ำมัน ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเจ้าขับช้าๆแหน่เด้อขึ้นสะพานก็สิถ่ายให้อัน เพื่อนๆทั้งหลายเบิ่ง นี่ล่ะจ้าขึ้นสะพานใหญ่แล้วจ้านี่แม่น้ำอยู่ฝั่งนี่โอ้ยมันก็เป็นสะพานมันก็บ่เห็นล่ะเนาะจ้าเนาะ มันก็บ่เห็นจ้า นี่สะพานใหญ่ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำที่ไอ้ท่าเรือไปเยอรมันไปเดนมาร์กไปไอ้นี่แหละจ้า เรือใหญ่ไปเยอรมัน ไปเดนมาร์กเบิ่งมันสิเห็นบ่ยาจ๋าสิเฮ็ดให้เห็นสิเห็นบ่สิเห็นเรือบ่ เพราะว่าเขาเฮ็ดสะพานขึ้นมาใหม่แล้วมัน ก็บังแม่จ้า บ่เห็นจ้าบ่เห็นพอเฮ็ดเขาเฮ็ดสะพานเพิ่งสิเสร็จจ้านี่ เฮ็ดขึ้นมาอีก อันนี้ก็ฝั่งนั่นฝั่งเขาในเมือง โซนของ บ่เฮ็ดมายอนะ อันนี้เอิ้นว่าเขตย่นมาไอ้โซนมายอนะจ้านี่ ยายจ๋าก็สิพาแวะพ่อใหญ่ก็สิพา โค้งลงไป โค้งลงไปสิเข้าไปเขตเมืองมายอนะจ้าเพราะว่าน้องสาวคนหนึ่งเพิ่นซื้อเพิ่นสั่งกล่องกระดาษน้ำยาจ๋านี่กล่องกระดาษใส่หน้ารถนี่จ้าเพิ่นสั่งกล่องกระดาษน้ำยาจ๋ายาจ๋าเลยเสียไปส่งเพิ่น พุ่นน่ะสะพานที่ยาจ๋าขี่ข้ามมาเมื่อกี้ละจ้า นี่สะพานใหญ่ของอยู่ในเมืองนี่ละจ้าข้ามแม่น้ำ ข้ามท่าเรือ นี่ยาจ๋าก็สิโค้งไปทางนี้ แต่จ้านัดเพิ่นว่าเสียวไม้เพิ่นตะเมื่อวานนี่ละจ้าพอดียาจ๋าเข้าใจผิด น้องคนหนึ่งเคยเฮ็ดงานนำกันเสาร์อาทิตย์เพิ่นเขียนมาเพิ่นว่าบ่ได้เข้ายาจ๋าว่าแม่นเพิ่นบ่เปิดร้าน พอดีน้องเจ้าของร้านเพิ่นเข้ามาเปิดร้านเพิ่นเลยโทรหายาจ๋าก็เลยมาเข้าเมื่อวานนี่เมื่อวานยาจ๋าก็เลยมาเข้าเฮ็ดงาน3 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ยาจ๋าเข้าใจผิดพุ่นที่ป้ายแดงๆเลี้ยวเห็นนั่นก็คือเรือที่สิไปเยอรมันจ้านั่น นี่ล่ะจ้าอยู่ฝั่งทางนี้ก็เป็นไอ้มายอนะไอ้เส้นทางรถไฟที่ยาจ๋านั่งมาไอ้บางที่ยาจ๋าก็มาเส้นทางนี้ล่ะจ้ามาเฮ็ดงานมาเส้นทางนี้ก็ได้ยาจ๋าก็สิไปเส้นทางสวนดอกไม้พุ่นก็ได้จ้าเพราะว่าไปได้หลายเส้นไปได้หลายทาง จ้า นี่ล่ะจ้ายาจ๋าก็บ่เก่งดอกจ้าอยู่ในเมืองแต่ว่าก็พอเดาผิดเดาถูกก็พอไปได้มาได้ล่ะจ้า เออ rätt eller fel?
Jag åker den vägen du kan ta kort.
โอเค โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นขับมาให้ย่าจ๋าอันถ่ายรูปว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้รถ10ล้อรถพ่วงรถตู้คอนเทนเนอร์นี่สิเตรียมไว้ถ้าลงไอ้เรือข้ามไปเยอรมันเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ พุ่นเรือเพิ่นสิเอาลงรถ10ล้อเขาเจ้าสิส่งของไปเยอรมันเขาเจ้าบ่ stop จ้าการส่งของเขาเจ้าบ่ stop เขาเจ้าบ่ปิด เพราะว่าส่งของพุ่นเรือจ้า พุ่นละจ้าเรือลำใหญ่ๆของเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ปิดจ้าแต่ว่าคันการคนไปขึ้นเรือลงเรือไปนี่เขาเจ้าปิดอยู่จ้านี่ โอ้พ่อใหญ่ใจดีคักจ้าเพิ่นพาย่าจ๋ามาถ่ายเอาวิวให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง นี่คลิปนี้คันถึงสิยาวจักหน่อยกะ ไอ้กะเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อคือสิบ่ยาวดอกอากาศสิเอาประมาณจัก9นาที10นาทีนี่ล่ะจ้า นี่ก็สะพานข้ามจากไอ้กลุ่มของหมู่บ้านมาสิไปท่าเรือจ้านี่มันก็เป็นโรงแรมอยู่ติดกับท่าเรือจ้านี่นี่เรือ ไอ้โรงแรมมา นี่เรือลำนี้ไปเยอรมันจ้านี่ นี่จ้าเห็นตั้งแต่ส่วนหัวมันขาวๆนี่จ้า นี่ แหละจ้าเรือที่เห็นส่วนขาวๆนี่แหละจ้า เรือไปเยอรมัน นี่แหละจ้าบัดนี้ก็สิพากันโค้งขึ้นไปหมู่บ้านนี่แหละจ้าบัดนี้ นี่ก็ไปแถวหมู่บ้าน นี่แหละจ้าย่าจ๋าก็มา ถ่ายให้เบิ่ง เด้อแฮละ ที่วาสนาเด้อ อินตะเดฮะ
Vänta, jag
อ๋อโอเค
stenar ramlar också.
อ๋อโอเค นี่บรรยากาศจ้านี่ไปนี่ก็สิเป็นท่าเรือ อันนี้ท่าเรือไปเดนมาร์กจ้านี่ถังน้ำมันพุ่นที่เขาเจ้าสิขนส่งลงตู้คอนเทนเนอร์เนาะจ้าเนาะ นี่พ่อใหญ่สิพาไป เลาะ นี่จ้าเลาะไปเบิ่ง ถ้าบ่ชัดเจนจั่งใดก็ขอโทษเด้อจ้าเด้ออยากให้เบิ่งเต็มที่อยู่แต่ <laughs> มันสุดวิสัยอีหลีจ้า อันนี้เป็นโรงแรมอยู่ข้างท่าเรือละ จ้านี่
Här alla färdiga fisk, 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 fisk.
เอ อ alla fisk เขาเจ้าเอาปลาเอาหยังมาส่งขึ้นลงตรงนี้ละจ้านี่ตึกตรงนี้ นี่จ้า เขาเจ้าทำมีปลามีหยังทุกอย่างของทะเลของหยังมาเข้านี่ละจ้านี่เข้าตึกตรงนี้มันเป็นห้องฟรีซห้องเย็นจ้า ห้องเป็นโกดังเก็บพวกสินค้าของพวกไอ้ประเภทปลาพวกทะเลจ้านี่ นี่ตึกนี่ นี่แหละจ้านี่เป็นโรงงานพ่นแพ็คพวกกล่องโฟมกล่องหยังเขาเจ้าแพ็คของเป็นพวกกุ้งพวกปลาพวก ของทะเลทุกอย่างจ้า นี่แถวนี้มันสิเป็นโรงงานที่เอาสิเอาส่งท่าเรือแล้วก็ท่าเรือก็ส่งเข้ามาจ้า นี่รถตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ก็จ้าเขาเจ้ามาส่ง จอดลงเรือ จ้าจ๋าก็บ่เคยเห็นดอกจ้าพุ่นรถตู้คอนเทนเนอร์จอดกันเรียงกันเป็นแถว นี่แหละจ้า นี่เขาเจ้าเตรียมสิไปลงเรือได้จ้านี่เพิ่นน่ะรถตู้คอนเทนเนอร์ ส่งของ นี่แหละจ้ายาจ๋าก็บ่เคยเห็นดอกจ้านี่จ๋าเพิ่งสิยาจ๋าเพิ่งสิเห็นนี่แหละจ้านี่พ่อใหญ่เพิ่นพาเขามาเบิ่งเห็นว่ายาจ๋าถ่ายวิดีโอเพิ่นก็เลยพาเขามาเบิ่งสิพาเราเบิ่ง ให้พี่ๆน้องๆผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ใดบ่เคยเห็นอยู่เมืองไทยเฮาก็คือกันเด้อจ้าเด้อ สิได้พากัน สิได้เบิ่งฮู้จักว่านี่ล่ะวิถีไทยวิถีคนไทยมาอยู่ เมืองนอกมันเป็นจั่งใด <laughs> นี่แหละจ้า ยายจ๋าก็พาไปเก็บเห็ดยายจ๋าก็พาเลาะมาเบิ่งท่าเรืออันนี้เพิ่นเอิ้นท่าเรือสเตนไลน์จ้า ท่าเรือข้ามไปเดนมาร์กไปเยอรมันมันเป็นท่าเรือใหญ่ ออกไอจากบ้านยายจ๋ามานี่ก็บ่ไกลจ้าแค่5 นาทีเองแต่มื้อนี้ยายจ๋ามาจากหม่องเก็บเห็ดจ้า พุ่นน่ะโอ้รถ10 ล้อเด้อพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> นี่แหละจ้าเขาเจ้าก็เตรียมตัวถ้าไปลงท่าเรือเดนมาร์ก นี่อยู่ข้างหน้านี่ท่าเรือเดนมาร์กจ้า ผ่านมาแล้วท่าเรือเยอรมันนี่อยู่นี่ท่าเรือเดนมาร์กจ้านี่ นี่สงสัยรถคันนี้ก็สิไปลงเดนมาร์กนั่นแหละ นี่บัดนี้ยายจ๋าก็สิพ่อใหญ่ก็สิพาโค้งออก พ่อใหญ่ก็สิพาโค้งออกเส้นถนนใหญ่จ้า เดดันมาร์กโบเตินดมโกเด้อนะ บตะดมโก นี่เรือเดนมาร์กออกแล้วจ้าเมื่อนี้บ่เห็นเรือเดนมาร์กบ่มีอยู่ฝั่งทางนั้นก็เป็น ไออยู่ในเมืองยอตบอยนี่จ้ามันเป็นน้ำเป็นอันแม่น้ำอ้อมอยู่ในตรงกลางใจเมืองเลยเด้จ้าเพราะว่าจังเป็นถนนเป็นอุโมงค์เขาเจ้าก็เฮ็ดอุโมงค์ลอดใต้น้ำจ้าเพราะว่าไอเวลามีนักท่องเที่ยวมาเขาเจ้าสิมีเรือ ไอ เรือพาเลาะเบิ่งไอในเมืองยอตบอยนะจ้า เขาเจ้าก็มีพวกไอ้นักท่องเที่ยวมาก็มีมัคคุเทศก์ ก็เว้าใส่ไมโครโฟนฮอดบ่อนหันบ่ฮอดบ่อนนี้เขาเจ้าก็อธิบายนี่ล่ะจ้า นี่ก็ดีอยู่แต่ว่าย่าจ๋าบ่ทันได้มานั่งจักเทื่อดอกเรือเที่ยวเมืองแต่ว่าเคยไปนั่งตั้งแต่อยู่ประเทศอังกฤษจ้าไปเที่ยวประเทศอังกฤษกับพ่อใหญ่ได้ไปนั่งเรือเขาก็มีมัคคุเทศก์เขาประกาศบอกฮอดบ่อนหันบ่อนนี้ ก็บ่รู้ดอกย่าจ๋าฟังอังกฤษบ่เก่งอังกฤษเลยบ่ได้ ก็ ว่าแต่เขาเจ้าก็ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าเห็นมันตึกมันงามบ่อนหันบ่อนนี้ก็ฮู้ไปซื่อๆ อันนี้ก็เป็นโรงแรมจ้าโรงแรมอยู่ติดกับท่าเรือจ้านี่ นี่แหละจ้าเขาเอิ้นท่าเรือสิเต็นละลายจ้านี่อยู่ใกล้ย่านท่อเย็ดจ้า นี่ล่ะโอ้เด båten
Lilla båten.
Lilla båten till andra lastbilen นะปะ อ่ะ
Nej,
De tar lastbilen นะ
nej, de tar inga last. Det är bara
เออบ่ละพะซุนอันนี้ไอ้เรือคนขึ้นจ้านี่มันเป็นลำน้อยๆโอ้ยยาจ๋ากะเฮ็ด นี่ อันนี้ยาจ๋ากะสิมาโค้งกลับมาบ่นี้จ้าเขาสิเอิ้นว่าไอ้ ย่านท่อเย็ดจ้า นี่เมื่อเรือน้อยอยู่ฝั่งนั่นพุ่นจ้า พุ่นจ้าอยู่หมองป้ายต่อไปพุ่นละจ้าเป็นหมองไอ้ท่าเรือพุ่นหมองเหลียวเห็นตึกใหญ่ๆสีแดงๆพุ่นจ้าเดี๋ยวยายจ๋าสิมาถ่ายจักมื้ออยู่ดอกจ้าถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งอยู่ให้มันอากาศดีๆก่อนอันนี้นี่มันก็สิเป็นจุดศูนย์รวมหมองถนนแยกกันลงอุโมงค์นี่ไอ้อยู่ข้างหน้าตึกหลายๆน่ะกับอยู่เทิงอยู่บนอุโมงค์ได้จ้านี่ลอดอุโมงค์ไปนี่นี่รถกำลังโผล่ขึ้นมานี่ก็นี่คืออุโมงค์จ้านี่ เขาเจ้าเฮ็ดถนนไอ้ลอดใต้อุโมงค์ โอ้ สะท้อนแสงขอโทษหลายๆเด้อจ้านี่ยายจ๋ากะสิโค้งมานี่จ้าบัดนี้ นี่ยายจ๋ากะสิโค้งไป ยายจ๋าสิไปโค้งส่งของส่งกล่องกระดาษแล้วยายจ๋ากะสิกลับจ้าบัดนี้ นี่แหละจ้ายายจ๋ากะมาไอ้พาหมู่มารอบ เมืองออกจากบ้านเก็บเห็ดแล้วก็พาหมู่มารอบเมืองเบิ่งว่ามันเป็นจังไดถนนหนทางทางการบ้านเมืองเขาเจ้าอยู่จังไดเป็นแบบใดนี่แหละจ้ายายจ๋ากะ มาให้พี่ให้น้อง ได้ชมวิวตามถนนหนทางนำกันเนาะจ้าเนาะ มันคือกันกับบ้านเมืองเฮาบ่หรือมันเป็นจั่งใดนี่แหละจ้าเบิ่งนำกันไป แต่ละมื้อแต่ละเว็นยายจ๋าก็สิได้สาระแหน่บ่ได้สาระแหน่ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะพี่ๆน้องๆก็ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันบางเทื่อก็บ่มีสาระก็ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อคันมีสาระก็เบิ่งก็ติดตามยายจ๋า ขอกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ๋าแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ